สวัสดีกลางดึกอีกคลิปอีกรอบท่านผู้ชม เอ้าก่อนหน้านี้แอดมินหนูน้อยได้ปล่อยแนวทางฮานอยไปแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่คลิปนี้แอดมินว่าจะปล่อยมื้ออื่นเช้านั่นล่ะท่านผู้ชม มี FC เพิ่นรออยู่แอดมินเห็นใต้คอมเมนต์แอดมินก็เลย เป่ามาลงคลิปให้ท่านผู้ชมก็คือว่า เป็นหยังคือนานลงให้แท้ มื้อนี้เด้อท่านผู้ชมมื้อนี้วันที่15แอดมินหนูน้อยก็รอเลขนำหลวงพี่อยู่ หลวงพี่เพิ่นส่งให้แอดมินหนูน้อยดึกแหมท่านผู้ชม หลวงพี่เพิ่นส่งมาให้ แอดมินหนูน้อย 3 ทุ่มกว่าๆเพราะว่าหลวงพี่เพิ่นคาสวดมนต์อยู่แอดมินหนูน้อยทักไป แอดมินทักไปว่าหลวงพี่คือนั่นส่งแนวทางตัวเลขให้แท้วันที่15แล้วเด้มันสิลงคลิปบ่ทัน หลวงพี่เพิ่นก็บ่ได้ทักมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นคาสวดมนต์อยู่บัดที่นี้ เพิ่นทักมาตอน 3 ทุ่มเพิ่นว่าสวดมนต์แล้วจั่งสิส่งให้เพิ่นว่าจั่งซี้ บัดที่นี้แอดมินก็รอจนฮอด 3 ทุ่มท่านผู้ชมบัดที่นี้ ก็มาเตรียมข้อมูลอยู่นะคะเนาะ มันมาช้าเด้อท่านผู้ชมมันมาช้า แอดมินก็ตามให้อยู่นะคะเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งกันเลยสำหรับแนวทางหลวงพี่ท่านผู้ชมได้มาแล้ว ก่อนอื่นแอดมินหน่อยก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามไว้นำท่านผู้ชม จังสิบ่พลาดทุกคลิปนะคะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งแนวทางตัวเลขกันเลยนะคะเนาะสำหรับแผ่นนี้ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา1 เมษาหลวงพี่ได้ส่งมาให้แอดมินหนูน้อย แต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่ได้นำมาลงเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยก็เบิ่งอยู่ท่านผู้ชมยังบ่เคยเอามาลงทางช่องเด้อท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของหลวงพี่ เคยเอาลงในกลุ่มเขาแน่หลุดแน่ แต่ว่าที่เอาลงในกลุ่มนั่นเป็นเลขนางเอา บัดที่นี่สำหรับเลขชุดนี้ที่จะรับชมต่อไปนี้นะคะเนาะ จุดประสงค์ของหลวงพี่ที่ส่งมาให้หลวงพี่ก็บอกว่า เลขชุดนี้เป็นเลข เพิ่นเฮ็ดเอานั่นล่ะท่านผู้ชม แต่ว่า เป็นเลขที่เพิ่นส่งมาให้จุดประสงค์ก็คือว่าทางวัดกำลังสร้างพญานาคอยู่นะคะเด้อ บอกบุญต่อนั่นล่ะท่านผู้ชม เอ้า งวดที่ผ่านมานั่นก็เป็นชุดนี้เนาะค่ะเนาะก็สิมีหอยหางลงนำแอดมินเขียนบ่เบิดเด้อท่านผู้ชมแอดมินสิขึ้นให้เบิ่งอีกอยู่ หอยหางมานำก็คือ26ก็สิเป็น3คู่เป็น3หางเนาะค่ะเนาะ หอยหางมานำ26แอดมินหน่อยเขียนบ่เบิดท่านผู้ชม บัดที่นี่ มาเบิ่งของงวดวันที่16กันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดนี้ก็บ่รู้ว่าสิเข้าหรือว่าสิหลุดเด้อท่านผู้ชมรับชม เพื่อความบันเทิงรับชมเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อแอดมินวางเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชมแอดมินก็บ่รู้คือกันเด้อค่ะเด้อหลวงพี่ก็บ่รู้คือกันว่า แนวทางตัวเลขสิเข้าอีกบ่เนาะค่ะเนาะ หลังจากที่แอดมินหนูน้อยลงคลิปนี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าแอดมินหนูน้อยก็จะสรุป แนวทางรัฐบาลไทยให้อีกเทียหนึ่งเด้อท่านผู้ชมทุกสูตรที่วาง สรุปให้เบิ่ง เป็น คลิปสรุปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เอา มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของหลวงพี่กันเลยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็ได้3หางคือเก่าเด้อท่านผู้ชม3หางเช่นเคย สิขึ้นตัวจริงให้เบิ่งนำเด้อท่านผู้ชมแล้วก็แอดมินน้อยสิเขียนให้เบิ่งนำท่านผู้ชม เป็นลายมือแอดมินน้อยแล้วก็มีตัวจริงให้เบิ่งนำเด้อค่ะเด้อ สิเขียนคือกันกับเพิ่นเขียนมานั่นล่ะท่านผู้ชม เขียนให้เหมือนกันเลย เป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะของเพิ่นเขียนมาเลข3หางท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขจะเป็น3หางเด้อท่านผู้ชม มักกะจัดขัดผ่านเด้อค่ะเด้อ เพิ่นบ่ได้เน้นมาให้เด้อค่ะเด้อว่า เป็นตัวใดท่านผู้ชมก็เบิ่งแล้วพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม เบิ่งแล้วแอดมินว่ามันเป็นคือจังงวดที่ผ่านมานั่นไหมท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานั่น109และ309มันจะมีหอยหางลงมานำเนาะค่ะเนาะตัวอย่าง ของเก่าแอดมินจะขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะเด้อ หอยหางข้างล่างกับเป็น26เด้อท่านผู้ชมสิมีอยู่3หาง มันจะเป็นชุด3ตัวน่ะ2หาง แล้วก็ชุด2ตัวนั้นหางหนึ่งท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา เป็น109แล้วก็309แล้วก็หอยหางมานำเป็น26มันเป็น3หางนะคะเนาะ งวดนี้ท่านผู้ชมเบิ่ง มันก็เป็น3หางคือกันท่านผู้ชม 294 แล้วก็ 03 แล้วก็ 309 มันเป็นคืองวดที่ผ่านมานั่นก็คือ 03 เด้อท่านผู้ชม อันนี้ขอสังเกตแอดมินเด้อท่านผู้ชม มันเป็น 03 เด้อท่านผู้ชมที่มันชนกัน อ่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชม เบิ่งพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนค่ะ พิจารณาเบิ่งก่อนนะคะเนาะ ทุกอย่างคือแนวทางนะคะเด้อ นี่ละท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาสำหรับแนวทางตัวเลขของหลวงพี่นะคะเนาะ แนวทางตัวเลขของหลวงพี่ส่งมาให้นะคะ ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 เด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ เอาท้ายคลิปคือเก่าท่านผู้ชมสั่งสบู่ยาสีฟันกาแฟ 0926325513 นะคะ สบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคลเร่งขาวกับกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพยาสีฟัน ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากโทรมาสั่งกับแอดมินไปลองใส่เด้อค่ะเด้อ ยาสีฟันก็ใส่ดีท่านผู้ชม กาแฟก็ทานดี สบู่ก็ถูดี สนใจสินค้าตัวใด ทักไลน์หรือว่าโทรเด้อค่ะเด้อ เอาสุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปสรุปรัฐบาลไทยท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ